สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้มาพบภาษาไทยในเรื่องสำนวนไทยนะคะสำนวนไทยเราเรียนสำนวนไทยก่อน เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราค่อยไปพบกับสุภาษิตและคำพังเพย ตามคุณครูมากับสำนวนไทยค่ะนักเรียน สำนวนไทยคืออะไร คือถ้อยคำหรือข้อความที่สืบต่อกันมาช้านาน มีความหมายไม่ตรงตามตัว มีความหมายแฝงอยู่ในเชิงเปรียบเทียบนะ บางครั้งก็อาจรวมถึงคำพังเพยหรือสุภาษิตด้วยนะคะมันสำนวนมีความหมายโดยในนะคะนัยยะหรือมีความหมายแฝงนั่นเองนะคะ เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะเราจะเรียกว่าสำนวนไทยนะคะ ไปดูซิว่ามีสำนวนไทยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะทำไมสำนวนไทยเราจึงต้องมาเกี่ยวข้องกับคนไทยเรา คนไทยเราเป็นชนชาติที่ใช้ภาษาหลากหลาย สื่อออกมาในรูปแบบของการเขียนและการพูด ทั้งใช้คำที่ตรงไปตรงมาเข้าใจได้ง่าย และการเรียงร้อยถ้อยคำเพื่อให้เกิดความสละสลวย หรือที่เรียกว่าสมบัติสำนวนนะ สะท้อนภูมิปัญญาของผู้พูดทำให้ผู้ฟังได้คิดตาม นี่คือสำนวนไทยนะคะ ดูต่อไปว่ามีสำนวนไทยอะไรบ้างนะที่เราจะต้องเรียนรู้นะ ดูต่อไปเลยค่ะ สำนวนแรกนักเรียนดูสำนวนแรกคุณครูมีภาพด้วยนะจากภาพนะประกอบกับสำนวนอีกด้านหนึ่ง อะไรคะนักเรียนสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ นะสำนวนนี้แปลว่าอะไรก็แปลว่าสอนสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วชำนาญแล้วให้เขาทราบมีประโยชน์ไหมคะนักเรียนไม่มีประโยชน์เลยนะคะการสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำเป็นการกระทำที่ไม่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเราจะถูกเปรียบเปรยนะทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เหมือนสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำนะสำนวนที่1ผ่านไปค่ะดูสำนวนต่อไปมีอะไรให้เราเรียนรู้บ้าง รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง นะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองมีภาพประกอบด้วยเห็นไหมคะกำลังชี้เลยนะ ทั้งปี่ทั้งกลองโดนโทษนะโดนระบุโทษมาเลยหมายความว่าอะไรหมายความว่าทำได้ไม่ดี กลับไปโทษคนอื่นหรือสิ่งอื่นนะคะนี่นิสัยนะคะเป็นนิสัยเป็นพฤติกรรมเป็นการกระทำนะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองนะจะถูกเปรียบเปรยว่าตัวเองทำไม่ดีแต่โทษสิ่งรอบข้างโทษคนอื่นนะคะ สำนวนต่อไปค่ะนักเรียน นะเรียนรู้สำนวนที่3สำนวนที่3จากภาพนะภาพนักเรียนมองแล้วนะเผอิญมีคำพูดนะใต้ภาพมีสำนวนใต้ภาพว่าอะไรคะ กินน้ำใต้ศอกนะกินน้ำใต้ศอก หมายถึงอะไรหมายถึงว่าจำยอมเป็นรองเขา ไม่เทียมหน้าเทียมตาเท่าคนอื่นนะคะมันจะถูกเปรียบเปรยถ้าใครถูกเปรียบเปรยว่ากินน้ำใต้ศอกแสดงว่าคนนั้นยอมเป็นรองเขานะคะไม่สามารถทัดเทียมหน้าตาเขาได้นะเรียกว่ากินน้ำใต้ศอกนะคะนักเรียนดูสำนวนต่อไปค่ะสำนวนต่อไปนักเรียน สำนวนนี้นะมักจะได้ยินบ่อยเนาะ คำว่าสำนวนว่าผักชีโรยหน้า นะคะผักชีโรยหน้าหมายความว่าอย่างไรนักเรียนหมายความว่าทำดีแต่เพียงผิวเผินแต่ที่จริงแล้วดีไหมไม่ดีเลยใช่ไหมคะ นะเป็นคนทำอะไรที่ไม่ดีแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามจะถูกตรวจจะถูกให้คะแนนนะอย่างนักเรียนเนี่ยก็จะทำ ผิวเผินมานะหลอกหน้ามาอย่างนี้เขาเรียกว่าผักชีโรยหน้านะคะเป็นตัวอย่างเป็นสำนวนนะคะที่เปรียบเปรยการกระทำที่ดีเพียงฉาบหน้าหรือ ผิวเผินเท่านั้นนะเนื้อแท้ไม่ได้ดีตามอย่างที่เห็นนะดูตัวอย่างสำนวนต่อไปค่ะ เกลือจิ้มเกลือนะจากภาพเกลือจิ้มเกลือนะเกลือเป็นไงคะนักเรียนเกลือเค็มใช่ไหมเอาเค็มกับเค็มมาเจอกันเป็นยังไงก็สุดยอดเค็มใช่ไหมคะนักเรียนสุดยอดเค็มเค็มคูณ2เพราะฉะนั้นสำนวนไทยที่เป็น ที่หมายความหมายของเกลือจิ้มเกลือก็คือไม่ยอมเสียเปรียบซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างเอาคืน เลยเป็นที่มาของสำนวนที่ว่าเกลือจิ้มเกลือนะไม่ยอมซึ่งกันและกันเลยเห็นไหมเค็มคูณ2เลยนะคะนักเรียนดูสำนวนต่อไปมีให้เราเรียนรู้ไหมอ๋อยังมีอยู่ค่ะนักเรียนสำนวนนี้นะดูจากภาพแล้ว ยกอะไรอยู่คะนักเรียนยกเมฆนะยกเมฆ เป็นไปได้ไหมถ้าเราจะไปจับเมฆนะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นยกเมฆก็หมายถึงว่าเดาเอาคาดเดานะคะในสิ่งที่ ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่แต่ฉันเดาไว้ฉันคาดเดาไว้เราจะเรียกว่าสำนวนนี้ว่ายกเมฆนะคะยกเมฆเหมือนใครที่ชอบพูดไม่จริงบ่อยๆนะพูดเดาสุ่ม4สุ่ม5ก็จะถูกว่าว่าอย่ายกเมฆ นะคะนี่สำนวนต่อไปเป็นยังไงนักเรียนดูต่อไป สำนวนนี้นะคะ ขวานผ่าซาก นะขวานนักเรียนดูจากภาพนั่นคือขวานผ่าซากก็คือผ่าอาจจะผ่าต้นไม้ผ่ากิ่งไม้หรือผ่าตอไม้นะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือตายแล้วแปลว่าอะไรขวานผ่าซากก็คือพูดตรงนะพูดตรงไม่มีการอ้อมค้อม สำนวนไทยว่าขวานผ่าซากเป็นการเปรียบเทียบคำพูดเพราะฉะนั้นใครถูกว่าว่าเธอพูดขวานผ่าซากจังเลยแสดงว่าเธอคนนั้นเป็นคนที่พูดตรงเกินไปนะคะพูดไม่มีการอ้อมค้อมนะเราเรียกว่าพูดแบบขวานผ่าซากนะคะอันนี้ต่อไปค่ะนักเรียน อันนี้มาเลยนักเรียนนะมีรูปปอดสองข้าง นะปอดสองข้างแล้วสำนวนบอกว่า ปอดแหก นะเคยโดนเพื่อนๆว่าไหม ว่าเธอปอดแหก นะเป็นสำนวนไทยอย่างหนึ่งนะคะนักเรียนปอดแหกนะไม่ได้หมายความว่าปอดนักเรียนจะพังนะคะนักเรียนนะเพราะครูบอกแล้วว่าสำนวนไทยแปลโดยนัยยะหรือแปลโดยเปรียบเทียบนะแปลตรงไม่ได้นะคะนักเรียนสำนวนไทยเป็นการเปรียบเปรยเพราะฉะนั้นปอดแหกไม่ได้หมายความว่าปอดนักเรียนพังหรือปอดนักเรียนชำรุดแต่หมายความว่านักเรียนความหมายคือกลัวไม่กล้านะนักเรียนถ้าใครบอกว่าเธอปอดแหกแสดงว่าเขาว่าเราเป็นคนกลัวไม่กล้าส่วนใหญ่จะนึกถึงอะไรคะนึกถึงตอนนักเรียน ไปกลางคืนใช่ไหมนักเรียนจะรู้สึกโอ้น่ากลัวจังเลยและเพื่อนจะว่าเราว่าปอดแหกจังนะเธอแสดงว่าเรากลัวนะคะไม่กล้านะนี่คือสำนวนปอดแหกนะคะดูต่อค่ะนักเรียนสำนวนนี้แน่ สำนวนนี้อะไรคะนักเรียนนะภาพมีทองมีถุงเงิน น่าจะเกี่ยวกับทรัพย์สินเนาะนะ สำนวนนี้คือกระดูกขัดมัน นะนักเรียนอย่าแปลตรงตัวนะถ้าแปลตรงตัวนักเรียนหมายถึงว่านักเรียนเอากระดูกไปทำไมไปขัดใช่ไหมคะอันนี้บอกแล้วสำนวนไทยแปลตรงตัวไม่ได้ นั้นกระดูกขัดมันหมายถึงอะไรหมายถึงคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวมากนะมากจนเกินดีนะเกินดีเรียกว่าคนคนนี้คือกระดูกขัดมันจริงนะเป็นคนตระหนี่จริงๆนะคะดูต่อไปว่าสำนวนไทยเรายังมีให้นักเรียนได้เรียนรู้อีกไหมนะยังมีอยู่นักเรียนเด็กสองคนนะกำลังคุยกันใหญ่เลยนะคะทั้งเขียนทั้งคุยทั้งเปิดหน้าหนังสือให้ดูนี่จะตรงกับสำนวนอะไรสำนวนไทยนี้คือแจงสี่เบี้ยนะส่วนใหญ่แล้วครูจะใช้กับนักเรียนบ่อยครั้งมากคือแจงสี่เบี้ยหมายความว่าอะไรคะนักเรียนหมายความว่าต้องอธิบายเรื่องราวอย่างละเอียดมากเรียกว่าละเอียดที่สุดนะสมมุติจะสอนทำสเต็กหรืออาหารอะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องแจงสี่เบี้ยให้กับเพื่อนฟังอย่างละเอียดแสดงว่าเราต้องอธิบายขั้นตอนหรือวิธีการทำให้เพื่อนฟังอย่างละเอียดนะเราจะเรียกว่าแจงสี่เบี้ยนะคะต้องพูดมากๆว่าอย่างนั้นเลยนะคะนักเรียนนะนี่คือสำนวนไทยมีให้เราเรียนรู้มานะคะหลากหลายสำนวนไทยแล้วก็หลากหลายความหมายแต่ฝากไว้ว่าสำนวนไทยต้องแปลโดยการเปรียบเทียบนะคะนักเรียนแปลตรงๆไม่ได้นะเพราะคนไทยเป็นคนเจ้าสมบัติสำนวนจึงเกิดสำนวนไทยขึ้นมานะคะทำใบงานสำนวนไทยแล้วก็พบกับสุภาษิตคำพังเพยชั่วโมงหน้าค่ะนักเรียน